กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมค่ำคืนของวันพระใหญ่เนาะครับผมเนาะน้องไอเพิ่นว่าอยากจุดธูปเสี่ยงทายเอาไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่องเพราะว่ามี FC หลายคนหลายท่านบอกว่าให้น้องไอจุดธูปเสี่ยงทายให้แน่เพราะว่าน้องไอมักจะแปลตัวเลขบ่ว่าจะของคนนั้นคนนี้ที่น้องไอไปถ่ายคลิปแปลให้ตรงได้เป๊ะๆฉะนั้น FC ขอมาน้องไอก็บ่พลาดครับผมมื้อนี้เป็นวันพระใหญ่ก็เลยจะจุดธูปเสี่ยงทายเอาไปให้พี่ให้น้องได้ไปเบิ่งเป็นแนวทาง เพื่อว่าสลากกินแบ่งออกมาเราจะได้เก็บมาไว้จักใบสองใบเนาะครับผมเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งไปติดตามนำกันครับว่าแอดมินไอจะจุดให้ท่านผู้ชมแฟนช่องได้เลขเด็ดๆตัวใดไปเป็นแนวทางของงวดวันที่ 1 เมษายนพศ2566 ครับผมเนาะแต่ว่าก่อนไปเบิ่งไปชมคลิปนี้ก็ฝากไปกดถือใจกดไลค์กดแชร์เพจได้เด้อครับท่านผู้ชมเพจไอสตาร์ channel แล้วก็ซอยกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ก็คือไอสตาร์ channel หรือว่าสตาร์ด้า channel ด้วยนะครับผมเนาะเดี๋ยวไปติดตามตัวเลขกับมิงไอพร้อมๆกันเลยครับผมเอาจุดเลย <laughs> เอาอย่าตายอุ้ยตายยังเป็นทยานเลยครับท่านผู้ชม
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ เดี๋ยวแอดมินนะคะจะจุดธูป14 ดอกนะคะแอดมินจุดธูป14 ดอก
เป็นอย่างตามจริงก็จุด7ดอก9ดอกเป็นอย่างจุด14ดอก
เป็นอันนี้เป็นเหมือนเป็นชุดคาถาขอโชคขอลาภปู่พญานาคนะ
ปู่ศรีสุโธ
ใช่
อ๋อน้องไอเพิ่นจะท่องมีบทสวดนะแม่นบ่
ใช่
อ๋อครับผมท่านผู้ชมแอดมินไอจัดแบบชุดใหญ่ชุดเต็มเลยครับผมเนาะเพื่อ FC ทุกท่านนะครับผมให้มีโชคมีลาภกันสุขทุกคนเนาะ
ว่ายังมาใหม่เลย
จุดเทียนจักเล่มก่อนแอดมินไอ
สองเล่ม
อ๋อเทียนเป็น2เล่มเนาะ
ใช่ FC ว่าปกติแอดมินก็บ่ค่อยได้ไหว้หรอกนะคะท่านผู้ชมแต่ว่ามี
แต่
FC ขอมาแอดมินก็เลยลองศึกษาเบิ่งนะคะว่าไหว้ขอโชคขอลาภนำปู่พญานาคนี่ก็คือไหว้วิธีไหนได้บ้างใช้ธูปใช้เทียนกี่เล่มกี่ดอกแอดมินก็ทำตามในเน็ตที่แอดมินศึกษามานะคะท่านผู้ชม
ในอินเทอร์เน็ตเพิ่นบอกไว้เนาะ
ใช่มีคาถาด้วยนะคะ
เอาถ้าฟังคาถาจากแอดมินไอครับผม
นะคะธูปโอ้ยถือขาคือเก่านะติตังพยามะนาคะอภินังนาคาสาธุโนพันเตยะมะยะมะนาติตังพยามะนาคะอิภินังนาคาสาธุโนพันเตยะมะยะมะนาติตังพยามะนาคะอภินังนาคาสาธุโนพันเตยะมะยะมะอะมุหะกะสุภุนะยะคะนาคีนาคะลาโภลาภะโภคาโภคะนะมามิหังปสิทธิมังนะโมพุทธายะนะมะอุอะ
แอดมินไอจัดหนักจัดเต็มครับมื้อนี้วันพระใหญ่เพื่อ FC กะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องไอสตาร์ channel และสตาร์ด้า channel ด้วยนะครับผมเนาะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปครับผม
สั่นขี้ธูปออกจักหน่อยนะคะท่านผู้ชม
สวดเสร็จแล้วแม่นบ่เมื่อกี้นี้
เสร็จแล้ว แอดมินกะย่านขี้ธูปเหี่ยใส่มือเครื่องเว้นนะคะท่านผู้ชม
นี่นะครับผมท่านผู้ชม
ปักธูปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะขออนุญาตนะคะ จุดธูปเสี่ยงทายขอปู่นะคะท่านผู้ชม
ตอนนี้แอดมินไอกำลังจุดธูปเสี่ยงทายของท้าวเวสสุวรรณนะครับผมเนาะตัวเลขที่มองเห็นอยู่นี่ครับท่านผู้ชม เป็นตัวเลขของแม่บัวที่จุดไว้นะครับผม292เนาะพอเป็นวันพระใหญ่เพิ่นของแม่บัวเพิ่นก็จะไหว้ช่วงเช้าแล้วเพิ่นก็จะจุดเพิ่นจะมีทั้งเครื่องเซ่นไหว้ครับผมมีผลไม้รากไม้แล้วก็มีพานบายศรีมีดอกไม้ธูปเทียน มาไหว้เพิ่นก็จุดงวดที่ผ่านมาเพิ่นบอกว่าเที่ยงทายลงดีๆอยู่ครับท่านผู้ชม837ได้แบบ3ตัวตรงๆเลยพอเที่ยงคิดว่ามันเป็นเลข7337ตรงกับเลขปู่388หรือว่าพระอาจารย์หน่อยพอเที่ยงก็เลยบ่ได้ถ่ายลงเนาะครับผมเนาะก็กราบขอโทษขออภัยเด้อครับนี่เป็นเลขของงวดวันที่1เมษายนครับผมที่แม่บัวเป็นจุด292เดี๋ยวต่อไปเฮาถาเบิ่งตัวเลขจากแอดมินไอครับที่ FC หลายคนหลายท่านขอมาเนาะครับผมเนาะ
เดี๋ยวนะ
แอดมินไอไปจุดหัวหายมั้งอันนี้มันจะมีเลขตัวหนึ่งข้างบนนี่ไงนี่ตัวหนึ่งข้างบนนี่ตัวนี้จะอยู่ข้างบนตัวนี้อีกจะเป็นตัวหนึ่งได้นี่ตัวนี้คล้ายๆหัวเลขหาเลยตัวนั้นคล้ายๆเลขอีหยังล่ะ
หรือว่าปู่ให้สองตัว
<laughs>
ปู่อาจจะให้สองตัว
ปู่เพิ่นมาให้แอดมินไอพอ3ตัวบ่ให้แม่บัว3ตัวบ่เพราะว่าเลขมันต่อกันเลยมันบ่ได้ขาดช่วงแต่ตัวที่2นี่คือเลข5ครับท่านผู้ชม
เลขหาชัดเจนเลย
หรือสิถือว่าเป็นตัวแรกก็ได้ครับผมเนาะหรือสิถือว่าเป็นตัวแรกก็ได้
นึกว่าปู่อาจจะให้แค่สองตัว
<laughs> ก็จะแม่นคืออันนันหนิงเพิ่นว่าก็ได้ เพิ่นให้สองตัวก็คือตัวหนึ่งบ่เห็นก็แสดงว่าเพิ่นให้แค่สองตัว
นะคะ ถ้าเบิ่งต่อไปตัวที่สาม อุ้ย เลข 5 ชัดเจนเลยนะคะท่านผู้ชม
ชัดเจนเลข 5 นี่
ชัดแจ๋ว
แต่ตัวแรกนี่เบิ่งบ่ออก
<laughs> ตัวแรก
<laughs> แอดมินไอ
คันแม่นวงมาแนวนี้มันก็เป็นได้ทั้งเลข 6 เลข 9 เลข 8 เนาะท่านผู้ชม แต่ว่าเฮาก็บ่ฮู้ว่าทางเทิงมันคืออะไร เพราะฉะนั้นแอดมินคิดว่าปู่ต้องให้แค่สองตัวอย่างแน่นอนเลยนะคะท่านผู้ชม
แม่น
สามตัวอาจจะยาก
แม่นอยู่
เพราะว่าปกติเลขธูปปู่ให้แม่บัวก็แค่สองตัว
งวดนี้หันได้สามเด้
ได้สาม
837
จะได้
เกือบได้สามตัว
ตั้งแต่เต็มๆ เลย ตั้งแต่สังเกตมานี่ ตั้งแต่แม่บัวขอปู่มานะคะท่านผู้ชมเนาะ เลขธูปปู่มักจะให้มีสามมั่ง มีสองมั่ง
แม่น
สลับสับเปลี่ยนกันไปนะคะ แต่ว่าแอดมินจุดเป็นงวดแรกนะคะ ขอให้ FC นะคะ FC ขอมา ได้ แอดมินถือว่าเป็นตัวแรกเนาะท่านผู้ชม คือเลข 5 นะคะ ปู่คงจะให้แอดมินแค่สองตัวนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าน้อยๆ แนวนี้หนูคิดว่าต้องเป็นเลข 8 ได้ข้างเทิง บ่ 8 ก็ 6 มีอยู่ส่ำนี้
บ่ฮู้ครับท่านผู้ชม พ่อเทืองบ่ขอแปลเนาะ แต่ว่าตัวข้างล่างนี่พ่อเทืองมั่นใจว่าเป็นเลข 9 มาลุ้นนำกันครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมลองทายเบิ่งในใจเนาะ ว่าตัวสุดท้ายนี่จะเป็นเลขหยัง พ่อเทืองว่าเป็นเลข 9 คือเห็นชัดๆ ก็คือ 59 หรือข้างบนนี่คันจะเอาซ้ำที่เห็นก็เป็นเลข 0 059 จังซี่บ่
ปู่อาจจะให้ 059 ก็ได้
เนาะ แอดมินไอเนาะ
เออ น่าสนใจ
อาจจะเป็น 059 พ่อเทืองว่าจังได๋ก็ต้องเป็นเลข
น่าคิด
9 ตัวสุดท้ายครับผมท่านผู้ชมเนาะ มาลุ้นกันครับท่านผู้ชม ลุ้น
แต่ว่า ไปนำกัน ถ้าเห็นข้างบนนี่ คันให้แอดมินเดานะคะท่านผู้ชม แอดมินคิดว่าคงจะเป็น
บ่ เพิ่นให้เห็นส่ำนี่ก็เอาเป็นเลข 0 บ่ เนาะ 0 ก็ตัดออกเลย
บ่ 0 ก็ตัดออกเลย ได้แค่สองตัวนะคะท่านผู้ชม
059 หรือว่า 59 เลขปู่ฟันธงว่างวดนี้ 9 มาล้านเปอร์เซ็นต์ว่าซั่น มันสิบ่แม่นอีหลีบ่แอดมินไอ
โอ้โห นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวลุ้นเบิ่งอีกนิดนึงนะคะ ฟักทองไหม้แล้ว กาดฮ้อนนะคะท่านผู้ชม
ฟักทองบ่ไหม้ดอก มันกับควันไหม้ของธูป เลข 9 แน่นอนแอดมินไอ 9 แน่นอน แม่บัวก็จุดได้ 292 แอดมินไอได้ 59 หรือว่า 059
นี่ เลข 9
059 นี่ตรงกับเลขไผ
ใกล้เคียงกับเลขปู่ 388 หรือเปล่า
บ่ใกล้ละตรงกันเป๊ะเลย 059 นี่
บ่
ถ้าเป็น 059
จำบ่ได้
เลขปู่ 388 เลย
นี่ท่านผู้ชมออกมาแล้วนะคะ ก็คือโตข้างบนที่แอดมินจุดนี่บ่เห็นนะคะ เห็นครึ่งหนึ่งแสดงว่าคันปู่บ่ให้สองโตก็อาจจะให้เป็น 059 ก็ได้น่าคิดนะคะ
หรือว่าท่านผู้ชมคิดแตกต่างจากพ่อเทืองกับแอดมินไอก็อย่าลืมเนาะแอดมินไอเนาะเขียนคอมเมนต์มาแสดงความคิดเห็นอยู่ใต้คลิป มาพูดคุยกันได้เนาะครับผมเนาะว่าท่านผู้ชมทางบ้านคิดเห็นเป็นเลขตัวใดตัวแรก
แม่นนะคะท่านผู้ชม
นี่ครับ ของแอดมินไอเป็น 059 หรือว่า 59 ของแม่บัวก็จะเป็น 292
แต่ว่าจากที่ไปติดตามมาหลายๆหม่อง
เลขเก้ามาแห้งเนาะ
เลขติดเก้าค่อนข้างเยอะ
แม่นเยอะเลย
นะคะ บ่ว่าจะเป็นคุณพ่อที่ว่าเพิ่นอยู่พื้นที่ห่างไกลพู้น
พ่อม่น พ่อม่น
สุดอันขอบเขตเนาะขอบเขตเกือบฮอดอันติดกันน้ำลาวเกือบลาวกับบ่
กับลาว ก็ได้
แอดมินคิดว่าก็คงบ่ได้เบิ่ง
59
YouTube อยู่หยังปานใดดอกนะคะท่านผู้ชม คุณพ่อยังให้มาเป็น9594
59
ติด
เพราะอายุเพิ่น59 ปี 959ก็คือ5949หรือว่า94 95เอานะครับผม
ลองพิจารณากันเบิ่งนะคะท่านผู้ชมเนาะเลขงวดนี้ติดเก่ากันค่อนข้างหลายสถานที่กันมาก ๆ เลยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมสุดท้ายนี้นะคะแอดมินก็มีของดีมาฝากทั้งสองช่องเลยนะคะบ่ว่าจะเป็นช่องไอสตาร์ channel กับสตาร์ดา channel สีพึ่งน้องช้างจี้สามกษัตริย์ และพระศิวลีแกะไม้นะคะ
แกะสลักจากไม้
แกะสลักไม้ ไม้คูณและไม้มันป่านะคะท่านผู้ชมเนาะของดีไผที่อยากมีของดีติดโตติดเงื่อนติดกระเป๋าเอินเงินเอินทองเข้ากระเป๋านะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปฟังรายละเอียดเพิ่มเติมพร้อมๆกันกับแอดมินกันค่ะ
คลิปนี้พอเที่ยงกับขอตัวลาไปก่อน ให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โชคดี ตลอดปีตลอดไป สวัสดีครับกราบนมัสการครับปูวันนี้พอเที่ยงเดินทางมาขอของดีกับปูซึ่งได้ยินว่าปูมีน้องสร้าง พอเที่ยงเลยอยากได้เอาไปแบ่งปันให้ FC ได้บูชาเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัว หรือว่าทำมาค้าขาย ขอให้เพิ่นได้เจริญรุ่งเรืองกะพอปูยังมีพ่อให้พอเที่ยงได้แบ่งปัน FC เนี่ยบ่ครับ
สาธุสาธุสาธุเจริญพร
ครับ
เนื่องจากวัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องสร้างเลยมีความคิดคุณคุยกับหลวงปู่กี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญว่าลูกขออนุญาตเฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชา หรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนที่บ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดี ที่เป็นสีมงคลทำมาค้าขายกับบริตกดำมีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้น คือหนองสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ คนบ่เข้าใจสิไปเชื่อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดีเขาเองของเขาในตัวของเขาเอง อันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกว่าปราสาทก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไปมันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องช้างอย่างเดียวก็คือสิบ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังช้างมา ไปได้งาช้างมา ลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับ ครับ
มีพุทธคุณอยู่ด้วยโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจ สามารถบ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใดก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้น ก็เลยได้มาเฮ็ดวัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้ว มีน้องช้างมีหนังช้างมีงาช้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่า ให้เอาฝากบักตูมต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูมคือตูมพุ่มก็เลยเอาฝากตูมมาเอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำนี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีกฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อเอามาใส่ลงในหนวดบ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูนนี่มันใบคูน
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับ เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบ องค์เมตตามหาราบนี่เป็นนี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องช้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิ้วดำมีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในน้องช้างคือไม้งิ้วดำเสียมาเฮ็ดจะมาร่วมเป็นสุดยอดของน้องช้าง
ครับ ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิดตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสกเชื่อสิได้108จบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้คืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้102 ปี อยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรกถ่ายไปสองปู่รอดวัดกุดคูนปู่รอดธรรมาทิโนนั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
สามปู่เปลี่ยนเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมียุคจริงสว่างคือกันบรรทัดที่ดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยนสายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์รัตนบลคือปู่รอดทงศรีเมืองนี่มันบวกสายได้บาน
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบานเด้อญาติโยมเอ้ยปู่รอดมาจากไสปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จปู่รุ่น สมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา